นะฮะ หน้าแรกเลยนะครับ1/11เราก็เลื่อนขึ้น ดูหน้าที่2ครับ รายละเอียดของตัวเซนเซอร์ ตัว Data Stream ก็คือเป็นค่าสดในขณะที่เครื่องยนต์ทำงาน มันก็จะบอกว่ารอบเครื่องยนต์เท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ค่าการทำงานของ ระบบต่างๆนะ ครับ เลื่อนขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ มีทั้งหมด 11 หน้า หน้านี้ก็สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะ มันก็จะแปลเป็นแบบ Google Translate นะครับ อาจจะแปลไม่ตรง เป็นแค่ไกด์ไลน์คร่าวๆ ให้เรา ได้ศึกษาได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ในหน้านี้นะครับ รถดีเซลเนี่ยลูกค้าที่ทำเกี่ยวกับหัวฉีดจะใช้กันเยอะเลย สอบถามมากันเยอะมากนะครับ ว่าเราจะดูค่าหัวฉีดจะดูในหน้าไหนนะ มันก็จะบอกอันนี้นะครับ injector feedback นะฮะสูบ1สูบ2สูบ3สูบ4นะครับ ก็จะเทียบค่าการฉีดของน้ำมันแต่ละสูบนะครับ ช่างหัวฉีดก็จะทราบอยู่แล้วว่าค่าพวกนี้เนี่ยมันจะต้องอยู่ที่เร่งเท่าไหร่นะครับ หรือว่าไม่ต่างกัน หรือว่าจะเกินเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ นี้ก็สามารถดูได้ นะครับ โอเค ขออนุญาตย้อนกลับนะครับ ก็อ่านโค้ดลบโค้ดดูค่าสดนะครับ ขณะที่เครื่องยนต์ทำงานว่าเซ็นเซอร์แต่ละตัวหัวฉีด หรือว่าอุณหภูมิน้ำเท่าไหร่ รอบเครื่องยนต์เท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับ Actuation test นะครับอีกอันหนึ่ง เนี่ยก็จะมีหัวข้อให้เราดู ให้เราทำการทดสอบนะครับ สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันนะครับพอดีผมออกมา ไกลจากออฟฟิศนิดนึงก็เลยไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะ อีกอันนึงเป็น Special Function นะครับ นะ AF Oxygen Sensor นะครับ เกี่ยวกับหัวฉีดนะครับ เกี่ยวกับการ Learning นะ อันนี้คือเป็นการ ดูเขาเรียกอะไรอ่ะ เบอร์ของหัวฉีดนะครับ supply pump ก็มีนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ย้อนออกก็กดหน้านี้ กด ด้านล่างนะครับด้านล่างซ้ายถ้าจะแคปหน้าจอนะครับกด ขวาสุดเลยเป็นรูปนี้นะครับเป็นการแคปหน้าจอเก็บไว้ หน้านี้ก็กลับไปสู่หน้าแรกเลยนะครับเพื่อเราจะออกไปตั้งค่านะครับทีนี้เราอยากจะกลับไปดูหน้าที่ใช้งานสักครู่นี้เราก็กดที่ตรง สี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วก็ ติ๊กเข้าไปนะครับก็จะกลับมาในหน้าที่ใช้งานทีแรก โอเคนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ ขอบคุณครับ